ข่าวดีล่าสุดอนุมัติเยียวยาแล้วผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป รับเยียวยาสูงสุด 10,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เช็คด่วน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังผ่านทางช่องทางนี้ คลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะ ล่าสุดอนุมัติแล้วจ่ายเงินเยียวยาสูงสุด 10,000 บาท ผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป คนไหนจะได้รับสิทธิ์บ้าง เช็คด่วนเลยนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะเอาละค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาก็มีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่และวินมอเตอร์ไซค์อายุ 65 ปีขึ้นไป ได้รับเงินเยียวยาสูงสุด 10,000 บาท ในพื้นที่จังหวัดสีแดงนะคะ 29 จังหวัด วันนี้นำรายละเอียดจากคุณอนุวัฒน์มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังด้วย ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
แสดงความยินดีกับ พี่ๆแท็กซี่ที่อายุ 65 ปีขึ้นไป แล้วก็พี่ๆที่ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับ และอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม รัฐบาลอนุมัติเงินเยียวยาให้กับพวกท่านแล้วนะครับ โดยคนที่เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง แล้วก็พี่ๆแท็กซี่ที่อายุ 65 ปีขึ้นไป ไม่สามารถที่จะสมัครมาตรา 40 เพื่อรับเงินเยียวยาได้นะครับ วันนี้เนี่ยเขาอนุมัติให้ท่านแล้วนะครับ โดยคนที่อยู่ 13 จังหวัดแรก ไม่ว่าจะเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือพี่ๆแท็กซี่นะฮะ จะได้ 2 เดือนนะครับ เดือนละ 5,000 บาทก็คือ 10,000 บาท ส่วน 16 จังหวัดที่หลังนะฮะ ทั้งวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง แล้วก็พี่ๆแท็กซี่ที่อายุ 65 ปีขึ้นไปได้ 1 เดือนก็คือ 5,000 บาทนะครับ วิธีการก็คือว่า จะให้กรมการขนส่งทางบกเป็นคนลงทะเบียน ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าต้องเอารายชื่อของพวกท่านไปตรวจสอบก่อนว่าอายุตามเข้าเกณฑ์ไหม 65 ปีไหม ดูจากเอกสารหลักฐานต่างๆนะฮะ เพราะว่าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยแท็กซี่อายุ 65 ปีและอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยมี 12,918 คน วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ 3,776 คนด้วยกันนะฮะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ไม่รู้สมัครวันไหนกับกรมการขนส่งทางบก แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยบอกมาแล้วนะฮะวันโอนเงินรอบแรกนะฮะก็คือ 8-12 พฤศจิกายน รอบที่ 2 ก็คือ 22-26 พฤศจิกายน ตอนนี้อ่ะย้ำว่า ต้องเป็นคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไป ทั้งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็พี่ๆแท็กซี่ที่สมัครมาตรา 40 ไม่ได้อายุ 15 ปีขึ้นไปนะฮะอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มที่บอกว่าเป็นพื้นที่ล็อกดาวน์นี่แหละฮะ 13 จังหวัดแรก 2 เดือน 16 จังหวัดหลัง 1 เดือนนะฮะ 13 จังหวัดแรก 10,000 แล้วก็ 16 จังหวัดหลัง 5,000 นะฮะรอกรมการขนส่งทางบกบอกแล้วกันนะครับว่าให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ